สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกัน คลิปนี้ผมก็มีเลขปักหลักหน่วยบนครับงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2565 ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทาง เลขเด่นซึ่งเป็นเลขหลักหน่วย ผมก็จะมีเลขสูตรที่ได้คำนวณ สรุปรับแต้มชนกันนะครับ เพื่อหาเลขตัวเด่น ในตำแหน่งเลขหลักหน่วยบนให้สมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการคิดสูตรหวยหาเลขเด่นหลักหน่วยบน สรุปเลข 8 สูตรชนกันเพื่อหาเลขตัวเด่น ปักหลักหน่วยบนเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้สติพิจารณญาณ ในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสูตรการคำนวณหาเลขเด่นหลักหน่วยบนครับ มีทั้งหมด 8 สูตรด้วยกันครับ วิธีการคิดการคำนวณทั้ง 8 สูตร ผมจะนำเลขรางวัลที่ 1 เลขท้าย 2 ตัวล่าง เลขท้าย 3 ตัวล่าง มาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณทั้ง 8 สูตรนะครับ มาดูสูตรที่ 1 ครับ สูตรที่ 1 ให้นำหลักแสนบวกหลักหน่วยบนครับ หลักแสนรางวัลที่ 1 ก็คือ 0 ครับ บวกหลักหน่วยบนคือ 7 ครับ แล้วก็0บวก7ครับ ในสูตรที่ 1 ครับ แสนบวกหน่วยบนเท่ากับ0บวก7 0บวก7เท่ากับ7ครับ นับลดจาก 7 มา 1 แต้มคือ 6 ครับ บวกจากเลข 6 เพิ่มขึ้นไปเลข 9 ตัว 9 หลักครับ 6 7 8 9 0 1 2 3 4 ครับ ต่อไปสูตรที่ 2 ครับ สูตรที่ 2 ให้นำหลักพันบวกหลักหน่วยบนครับ หลักพันรางวัลที่ 1 คือ 8 ครับ บวกหลักหน่วยบนคือ 7 ครับ เท่ากับ8บวก7ครับ ในสูตรที่ 2 ครับพันบวกหน่วยบนเท่ากับ8บวก7 8บวก7ได้เท่ากับ 15 ครับ เอา 5 ตัวหลังเป็นตัวตั้งครับ นับลด 1 แต้มคือ 4 ครับ บวกจากเลข 4 เพิ่มขึ้นไปให้เลข 9 ตัว 9 หลักครับ 4 5 6 7 8 9 0 1 2 ครับ นี่คือสูตรที่ 2 ครับ ต่อไปสูตรที่ 3 ครับ สูตรที่ 3 ให้นำหลักหน่วยบนบวกหลัก 10 ล่างครับ หลักหน่วยบนก็คือ 7 ครับ บวกหลัก 10 ล่างคือ 5 ครับ เท่ากับ7บวก5ครับ ในสูตรที่ 3 ครับ หน่วยบนบวก 10 ล่างเท่ากับ7บวก5ได้เท่ากับ 12 ครับ เอา 2 ตัวหลังเป็นตัวตั้งครับ ได้ 2 นับลดจาก 2 มา 1 แต้ม คือ 1 ครับ บวกจากเลข 1 เพิ่มขึ้นไปให้เลข 9 ตัว 9 หลักครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ครับ นี่คือสูตรที่ 3 ครับ ต่อไปสูตรที่ 4 ครับ สูตรที่ 4 ให้นำหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วย 3 ตัวล่างครั้งที่ 1 ครับ หลักหน่วยบนคือ 7 ครับ บวกหลักหน่วย 3 ตัวล่างครั้ง 1 คือ 4 ครับ ออก 6 4 4 หลักหน่วยคือ 4 ครับ แล้วก็7บวก4ครับ ในสูตรที่ 4 ครับ หน่วยบนบวกหน่วย3ตัวล่างครั้งที่ 1 เท่ากับ7บวก4ได้เท่ากับ 11 ครับ เอา 1 ตัวหลังเป็นตัวตั้งครับ ตั้ง 1 ครับ บวกจากเลข 1 เพิ่มไปให้เลข 9 ตัว 9 หลักครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ครับ นี่คือสูตรที่ 4 ครับ ต่อไปสูตรที่5ครับสูตรที่5ให้นำหลักหน่วยบนบวกหลักร้อย3ตัวล่างครั้งที่3ครับหลักหน่วยบนคือ7ครับบวกหลักร้อย3ตัวล่างครั้งที่3ครั้งที่3ออก8 1 6หลักร้อยคือ8ครับเข้า7บวก8ครับในสูตรที่5ครับหน่วยบนบวกหลัก3ตัวล่างครั้งที่3เข้า7บวก8 7บวก8ได้เท่ากับ15ครับเอา5ตัวหลังเป็นตัวตั้งครับ ได้5ก็นับลดจาก5มา1แต้มคือ4ครับบวกจากเลข4เพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัว9หลักครับ4 5 6 7 8 9 0 1 2ครับนี่คือสูตรที่5ครับ ต่อไปสูตรที่6ครับสูตรที่6ให้นำหลักหน่วยบนบวกหน่วย3ตัวล่างครั้งที่4ครับ หลักหน่วยบนคือ8ครับบวกหน่วย3ตัวล่างครั้งที่4คือออก5 9 2หลักหน่วยคือ2ครับเท่ากับ7บวก2ครับในสูตรที่6ครับหน่วยบนบวกหน่วย3ล่างครั้งที่4เท่ากับ7บวก2 7บวก2เท่ากับ9ครับได้9เป็นตัวตั้งครับนับลดจาก9มา1แต้มคือ8ครับบวกจากเลข8เพิ่มไปให้เลข9ตัว9หลักครับ8 9 0 1 2 3 4 5 6ครับนี่คือสูตรที่6ครับต่อไปสูตรที่7ครับสูตรที่7ให้นำหลักหน่วยบนบวกเลขของที่คือ3ครับหลักหน่วยบนคือ7ครับบวกเลขที่คือ3เข้า7บวก3ครับในสูตรที่7ครับหน่วยบนบวก3แล้วก็7บวก3ได้เท่ากับ10ครับเอา0ตัวหลังเป็นตัวตั้งครับ0ก่อน บวกจากเลข0เพิ่มไปให้เลข9ตัว9หลักครับ0 1 2 3 4 5 6 7 8ครับนี่คือสูตรที่7ครับ ต่อไปสูตรที่8ครับสูตรที่8ให้นำหลักหน่วยบนบวกเลขที่คือ9ครับหลักหน่วยบนคือ7ครับ บวกเลขที่คือ9ครับ7บวก9ครับในสูตรที่8ครับหน่วยบนบวก9เท่ากับ7บวก9 7บวก9ได้เท่ากับ16ครับเอา6ตัวหลังเป็นตัวตั้งครับตั้ง6นะครับบวกจากเลข6เพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัว9นะครับ6 7 8 9 0 1 2 3 4ครับนี่คือสูตรที่8ครับเมื่อได้สูตรคำนวณทั้ง8สูตรครับก็จะสรุปเลขชนกันทั้ง8สูตรนะครับเพื่อหาเลขตัวเด่นหลักหน่วยบนนะครับ มานับแต้มแต่เลข1เลยครับจะชนกี่สูตรครับ1ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตร8สูตรครับเลข1เป็นตัวที่1ครับชน8สูตรครับ1ครับ เป็นตัวที่1ครับต่อไปเลข2ครับ เลข2 1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตร8สูตรครับเลข2ชน8สูตรนะครับ2ครับ8สูตรครับต่อไปเลข3ครับ เลข3 1สูตรสูตรที่2เลข3ไม่มีครับ4 5 6 7 8 9 0 1 2ไม่มีเลข3ข้ามไปเลยครับต่อไปเลข4ครับ เลข4 1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตร8สูตรครับเลข4ชน8สูตรครับ4ครับชน8สูตรครับ ต่อไปเลข5ครับ เลข5ครับสูตรที่1เลข5ไม่มีครับ6 7 8 9 0 1 2 3 4เลข5ไม่มีครับก็ข้ามไปเลยครับต่อไปเลข6ครับ เลข6 1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตร8สูตรครับเลข6ชน8สูตรเลยครับ6 8สูตรนะครับต่อไปเลข7ครับ นับแต่เลข7ครับเลข7 1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร สูตรที่6เลข7ไม่มีครับ8 9 0 1 2 3 4 5 6เลข7ไม่มีก็ข้ามไปเลยครับต่อไปเลข8ครับ เลข8 1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตร8สูตรครับเลข8ชน8สูตรครับเป็นตัวที่5ครับชน8สูตรเลยครับต่อไปเลข9ครับเลข9ครับ เลข9 1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตรสูตรที่7เลข9ไม่มีนะครับ0 1 2 3 4 5 6 7 8เลข9ไม่มีครับข้ามมาเลยครับต่อไปเลข0ครับ เลข0 1สูตร2สูตรสูตรที่3สูตรที่4เลข0ไม่มีครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ1 3 4 6 7 8 9ไม่มีเลข0ครับครบทั้ง10ตัวเลขครับ ทั้ง10ตัวเลขนะครับที่ชนเลขหลักหน่วยนะครับสูตรการคิดหลักหน่วยที่ชนทั้ง8สูตรนะครับตัวเลขที่ชนทั้ง8สูตรในจำเลข10ตัวครับ ตั้งแต่1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ชนเลข หลักหน่วยทั้ง8สูตรจะมีเลขเด่นอยู่ที่5ตัวครับใน5ตัวมี1 2 4 6 8ครับ1 2 4 6 8เป็นเลขเด่นหลักหน่วยกับบนนะครับเป็นเลขปักหลักหน่วยบนครับมาลุ้นกันครับ ใน5ตัวนี้จะเดินตามสูตรคำนวณหรือไม่ครับนี่คือข้อมูล เลขปักหลักหน่วยครับจากสูตรที่ได้คำนวณสรุปเลขเด่นให้สมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางครับ สมาชิกทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจเลยครับข้อมูลนี้เป็นแนวทางเลขสูตร คำนวณเท่านั้นนะครับจะมาตามสูตรไม่ต้องลุ้นกันในงวดวันที่1มีนาคมครับ ในจำนวนทั้ง5ตัวนะครับ1 2 4 6 8ครับผมเน้นตัวเดียวครับ เน้นไปที่เลข1ครับความน่าจะเป็นครับเน้นที่เลข1ในเลขหลักหน่วยบนครับนี่คือข้อมูล แนวทางครับมาลุ้นครับจะมาหรือไม่ครับ5ตัวนี้1 2 4 5 6 8เน้นที่เลข1จะมาหรือไม่ครับนี่คือข้อมูลแนวทางเลขปักหลักหน่วยบนนะครับ ขอบคุณสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่าน ทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางเลขปักหลักหน่วยบนในงวดวันที่1มีนาคม 2565ครับสรุปเลขเด่นหลักหน่วยบนทั้งหมด8สูตรนับแต้มชนเด่นได้ตัวเลขที่ชนเด่น5ตัวครับ1 2 4 6 8เน้นที่เลข1ตัวเดียวดีครับเน้นเลข1ตัวเดียวชอบก็ฝากกดนะครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆนำมาลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับทุกสลากหวย รัฐบาลนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่1มีนาคม 2565 เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ